ล่อยให้ปัญหามันลุกลาม ถ้าทำอะไรได้รีบทำแซคุณอภิสิทธิ์ พันธมิตรก็เลยคิด3ข้อเสนอขึ้นมา อย่างที่แถลงกันอยู่ แล้วมันมีใบเสร็จมันมีหลักฐานประจักษ์พยานมากมาย ที่เกิดขึ้น เนี่ยทุกวันนี้ที่เขาข่มขู่คุกคามอยู่ทุกวันแล้วแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นนี่ อย่างหน้าด้านๆเนี่ย จับ7คนไทย อ้าว นายกก็หลงกลไปตอนแรกบอกว่าถูกจับในดินแดนเขมร พอมาอีก 3 4 5 วันผ่านไป7วัน บอกว่าถูกจับในดินแดนประเทศไทยคุณจะเอาอย่างไรกันแน่ ถูกไหมครับพี่น้อง นี่คือความไม่เชื่อมั่น ที่คนไทยสามารถแลเห็นได้ พันธมิตรก็เลยเริ่มพูดถึงมาตรการทางทหารบ้าง ไม่ใช่ให้ไปบุกเสียมราช ไม่ใช่ให้ไปบันเตียเมืองเจยไปศรีโสพลไปพระตะบองไม่ใช่ แต่ให้เราได้สำแดงศักยภาพในทางทหารหน่อย นะครับแม่ทัพนายกองทำอะไรที่มากกว่านี้หน่อย ถ้าคุณรัฐกรถามผมว่า ทำไมไม่ทำอะไรจากเบาไปหาหนักให้เป็นเรื่องเป็นราว ผมก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร นอกจากจะตอบว่าเพราะรัฐบาลยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวนั่นเองพี่น้องครับไม่ได้เรื่องได้ราว ก็ขอให้ทบทวนซะนั่งคิดดูดีๆมีคนดีๆที่เกษียณไปแล้ว มากมายหลายคนนะครับทั้งพลเรือนทั้งทหาร มีหน่วยข่าวมากมายมี นายทหารอีกเยอะแยะตะแปะไก่ คืออย่ามาติดกับดักความคิด ว่าพันธมิตรนี่ ยั่วยุให้กองทัพทำสงครามกับเขมร แล้วมาโต้วาทกรรม ในทางการเมืองก็ปล่อยข่าวว่าพันธมิตร จะจับมือกับแดง มันบ้ากันไปใหญ่ไหมพี่น้อง มันบ้าแล้ว พันธมิตรจะจับมือกับทักษิณได้ยังไงถ้าสุเทพมันไม่แน่ใช่ไหมพี่น้องครับ ผมไม่เชื่อหรอกว่าสุเทพว่าจะจับมือกับทักษิณแต่ ผมก็มีความข้องใจเหมือนพี่ชัยวัฒน์ว่า ไอ้คนที่กล่าวหาว่าเราจะจับมือกับทักษิณจับมือกับแดงนี่ พี่น้องครับ ก็มาจากรัฐบาลนั่นแหละ จากพรรคแกนนำนั่นแหละที่ไปปล่อยข่าวต่างๆนานา เราก็ขอย้อนถามว่าแล้วมึงที่ไปปล่อยข่าวกล่าวหากูอยู่นี่2 ปีนึงมึงยังไม่สามารถถอดยศไอ้แมวได้เลย อย่าว่าแต่จะมาตายกับเราวันที่7 ตุลาเลย193 วันคุณก็แอบอยู่ข้างหลัง พอมาวันนี้หาว่าเราจะจับมือแดง โธ่เอ้ยมีอำนาจ2 ปีอำนาจเต็มๆถอดยศคนคนเดียวยังทำไม่ได้เลยอย่ากล่าวหาคนอื่น ไปไกลๆถ้าภาษาคุณประพันธ์ต้องบอกว่าเปรี้ยวตีนกูรู้สึกเปรี้ยวตีน จริงๆครับพี่น้องครับดังนั้นนี่ผมคิดว่าคุณทัศกรครับ
ค่ะ
ก็พยายามมองโลกในแง่ดี ท่านนายกอภิสิทธิ์นี่ท่านเข้าใจปัญหาหลายเรื่องหลายราว ผมก็หวังว่าท่านจะมองดวงตาจะเห็นธรรม แต่ที่ผ่านมานี่ผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมท่านดื้อมากดื้อจริงๆนะครับ ก็ลองให้เวลาอีกท่านอีกสักนิดหนึ่งลองทบทวน เพราะว่า ถ้าท่านยังไม่กลับใจไม่กลับสู่ฟากฝั่งนี่นะฮะอย่างที่นี่กำลังแถลงข่าวนี่เข้าใจว่า วันนี้คุณแซมดินกับคุณตายแน่มุ่งมาจนนี่แหละครับตายแน่มุ่งมาจนนี่เจ้าของคลิป21 นาทีนี่แหละครับคลิปประวัติศาสตร์เลยนี่คลิปนี้กู้ชาติได้นะครับพี่น้องครับ เขาจะฟ้องตรงครับฟ้องตรงไม่ใช่ขายตรงนะ ฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ส่วนใครจะโดนบ้างตั้งแต่กสิทธิ์ยันอภิสิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้ เพราะคุณทำหน้าที่มิชอบครับพี่น้องครับ มาตรา119และมาตรา120ก็โปรดคอยติดตามด้วยความระทึกใจก่อนแล้วกัน
คุณตายแน่เนี่ยบอกว่ายังมีข้อมูลอีกเพียบค่ะพี่สำราญคุณตายแน่บอกว่าผมจะไม่ถูกขังคุกฟรีแน่นะคะยังต้องมีข้อมูลที่จะมาเปิดเผยอีกและเห็นว่าวันนี้ช่วงเช้าเนี่ยนายกเปิดห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลให้ชาวบ้านโนนหมากมุ่นจังหวัดสระแก้วได้เข้าพบนะคะเดี๋ยวถ้าหากว่า
ครับ ฮะ
ชาวบ้านที่ได้เข้าพบเนี่ยถ้ามีโอกาสเผื่อจะได้มาเปิดเผยให้ฟังว่าได้คุยกับนายกแล้วว่าอย่างไรเพราะ ชาวโนนหมากมุ่นบอกว่าตรงนั้นแผ่นดินไทยแล้วนายกล่ะว่าแผ่นดินไทยเหมือนกับเขาหรือเปล่านะคะ คุณรัฐวุฒิคะเห็นว่ายังมีคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่อาจจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้เราได้คิดตามด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยผู้สื่อข่าวช่วงนี้ถามบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับเรื่องของการยุบสภาก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับที่ผู้สื่อข่าวก็ถามนำเหมือนกันว่าเอ๊ะเมษาเนี่ยยุบสภาเป็นไปได้ไหมคำตอบคือ
เป็นไปได
เป็นไป้ ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีมีการส่งสัญญาณออกมาบางอย่างเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องที่สำราญที่บอกว่าเรื่องที่พวกเราเรียกร้องนะครับตอนนี้ให้นายกรัฐมนตรีรีบทำหน้าที่ตอนที่ยังมีโอกาสเนี่ยนะครับที่ทำงานมา2 ปีหน่อยๆแล้ว แต่ว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องของการยุบสภาพอแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จ เดี๋ยวเตรียมในบทเฉพาะกาลให้อำนาจกกต.สามารถจัดการเลือกตั้งได้ก็จะคืนอำนาจให้กับประชาชน ดูเหมือนจะรีบแก้ไขรีบไปยังไงไม่รู้เหมือนกันเป็นการส่งสัญญาณบอกใครหรือเปล่าครับมีใครอยากตอบประเด็นนี้ไหมทั้งสองท่าน
ขออนุญาตตอบก่อนนะครับขออภัยพี่ชัยวัฒน์นะฮะ คือเรื่องของ อันนี้ก็คืออย่างที่เราก็วิเคราะห์วิจารณ์กันมาเนิ่นนานแล้วว่า สุดท้าย ถ้ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีทางไปจริงๆนี่เขาก็มีประตูออก ตามระบบด้วยตามระบอบด้วยก็คือการ ยุบสภาใช่ไหมพี่น้องครับ แต่ที่กำลังพูดถึงกฎหมายลูกเนี่ยคือสมมติวันที่ 11 กุมภาพันธ์ลงมติรัฐธรรมนูญนะครับแก้วิธีการเลือกตั้ง นะฮะให้ใช้สูตร 375 บวก 125 สสเขต 375 คนเลือกตั้งแบบ one man one vote เขตเดียวคนเดียวทั้งประเทศมี 375 เขตบวกกับสสบัญชีรายชื่อ 125 คนยุบ 8 โซนให้เหลือเป็นโซนเดียวทั้งประเทศ 125 คน นะครับ ถ้าเขาลงมติผ่านซึ่งแนวโน้มก็น่าจะผ่าน นะครับ314 เสียง2สภานี่น่าจะได้ นะครับ ถ้าสถานการณ์ไม่ดี นะจำลองศรีเมืองพี่น้องพันธมิตรยังไม่ถอยยังไม่กลับบ้าน การต่อรองการต่อสู้เข้มข้นขึ้นเรื่อยเขาก็ยุบสภา ปล่อยให้พี่น้องนั่งแงวอยู่ตรงนี้ แล้วพี่น้องจะทำยังไงล่ะ อยู่กับพี่รองสองคนเหรอ นะครับพี่น้องเอาเถอะ เราค่อยดูสถานการณ์วันต่อวันอาทิตย์ต่ออาทิตย์อีกทีหนึ่งแต่มันเป็นประตูออกทางการเมืองคุณรัฐวุฒินะครับ นี่คือประตูออกทางการเมืองก็ว่ากันไป เขาเลือกตั้งเขาเตรียมไว้แล้วเมื่อคืนผมมาปล่อยข่าวไม่ใช่ปล่อยข่าวเอาข่าวจากสภากาแฟมาเล่าสู่กันฟังแล้ว ผมไม่เชื่อว่าจะไปจับมือกับทักษิณหรอก นะครับเพียงแต่ไม่กล้าฆ่าทักษิณเท่านั้นเอง ถ้ากล้าจริงแน่จริงคุณถอดยศมึงแล้วใช่ไหม ไม่กล้าหรอก แต่ครั้นจะไปจับมือไปลงร่วมหอลงโรงลงโลงลงโรงด้วยลงโลงด้วยเนี่ยนะครับ คงไม่กล้าหรอกมันน่าเกลียดเกินไป ก็คงจะจับกันในขั้วเดิมแล้วครับ สุเทพก็จะผันตัวเองไปเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย แล้วจะให้บิ๊กป้อมผบ.ทบ.รัฐมนตรีกลาโหมนะครับไปเป็นรองนายกดูแลความมั่นคง แล้วเอาพี่ป๊อกสุดที่รักของพันธมิตรเนี่ยอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยนะฮะ คนผู้ชายใจดำวันที่7 ตุลาจำได้ไหม ปล่อยให้ตำรวจยิงประชาชนนะ วันนี้เป็นที่ปรึกษาใหญ่อยู่ที่ CP จะให้มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมดีไหมดีไหม ก็ชุดเดิมนั่นแหละครับพี่น้อง นี่คือทิศทางทางการเมืองที่เป็นไปได้ส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นกระแสหลักเป็นทิศทางหลักของประเทศนี้ แต่ผมจะพยากรณ์เอาไว้ ถึงแม้มากลับมาเป็นนายกได้ แต่เที่ยวหน้าอยู่ไม่ยาวหรอกครับอยู่ไม่ยาวแน่นอน ตัวแปรใหญ่ของบ้านนี้เมืองนี้อีกตัวแปรหนึ่งนะครับนอกเหนือจากข้อเรียกร้องของพันธมิตรเรื่องดินแดนอธิปไตยแล้ว ในทางการเมืองพอถึงกลางปี 55 นะคุณณัฐวุฒิคุณบาส
ครับ
จะมีการสิ้นสุดวาระการ กักขัง 111 คน จะมีการปล่อยผีครั้งใหญ่ 111 คนจะคืนสู่เวทีการเมือง ครบ 5 ปีแล้วบ้านเลขที่ 111 จะกลับมา ทีนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง นะครับ บ้านเมืองคงจะต้องอะไรกันอีกสักอย่างหนึ่ง เราพูดไปก็ยังยาวนะครับอย่าเพิ่งไว้วิเคราะห์ให้มัน ยาวไกลเกินไป เอาเฉพาะหน้าเลยแหละครับ คุณอภิสิทธิ์ครับถ้าฟังเสียงนี้อยู่ ถ้าคุณสามารถแก้ปัญหาเขมรได้แก้ปัญหาอธิปไตยของประเทศนี้ได้ นะครับคุณเอาใจพันธมิตรไปเลยครับพี่น้อง คุณมีต้นทุนอยู่แล้วคนเขารักคนให้โอกาสคุณอยู่แล้ว ผมจะเสียดายมากถ้านายกมาทำลายโอกาสทองอันนี้ซะ ด้วยเพียงรักษาหน้าของตัวเองรักษา ทิฐิมานะนะครับรักหน้าตัวเองอย่าไปกลัวเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่านายหัวชวนหลีกภัยจะเสียเหลี่ยม เพราะไปลงนาม MOU ในสมัยรัฐบาลของท่าน ตอนนั้นข้อมูลอาจจะไม่พอเราเอามาอธิบายความต่อสังคมสิครับ ไม่เสียเหลี่ยมไม่เสียหน้าไม่เสียตาหรอกครับ แต่ถ้าดื้อต่อไปสิครับ นอกจากคุณจะเสียหายแล้ว มันจะเสียชาติด้วยใช่ไหมครับพี่น้องครับ
แล้วตกลงพี่สำราญสัญญาณนายกครั้งนี้เขาไม่ได้ส่งถึงปอปาหรือว่าดอเด็กใช่ไหมครับ
สัญญาณถึงปอปลานายกบอกว่าไงนะ
ที่บอกว่าเดี๋ยวแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเดี๋ยวก็พร้อมที่จะยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนเนี่ยไม่ต้องรีบทำอะไรเขาใช่ไหมครับ
ไม่มีคือตอนนี้มันก็มีเกิดข่าวเรื่องรัฐประหาร นะคนสีแดงพร้อมพงษ์เสด็จพี่เสด็จโน่นโอ้โหว่ากันนัวเนียนุงนาง ไร้สาระครับพี่น้องครับ ผมไม่เชื่อว่าจะมีการรัฐประหาร นี่วิเคราะห์ส่วนตัวนะฮะ จริงอยู่ นะผมคิดว่าหลายคนไม่เห็นด้วยการรัฐประหารแต่พ่อมาพี่น้องคนไทยจำนวนมหาศาลเหมือนกัน จะเห็นด้วย ถ้าบอกว่าประเทศนี้ควรเว้นวรรคกันสัก 3-4 ปี มาล้างกันใหม่ล้างประเทศกันเลยนี่ พี่น้องคงจะเอาด้วย พี่น้องครับผมก็ไม่มาทำเขียมเจียมทำเขินอายอยู่หรอกครับ ผมก็รับศรัทธาระบอบประชาธิปไตย เมื่อปี 49 นี่จะไม่พูดแล้วนะพูดอีกสักนิดหนึ่ง หลังการต่อสู้ไล่ทักษิณได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นสนช.พี่น้องครับก็มีความปลาบปลื้มอยู่แต่ลึกๆ กลัวมากกลัวว่าพี่น้องไม่เข้าใจ กลัวว่านายสำราญคนนี้ หรือนายคำนูนนายประพันธ์ก็ตามนี่ไอ้ที่สู้นี่เพื่อมึงจะเป็นสนช.เท่านั้นเองใช่ไหม มีความกดดันอยู่ตลอดห่วงเวลาการทำหน้าที่สนช.เป็นสนช.ไม่ได้ไปหลงไหลได้ปลื้มไม่ได้ไป ติดเสน่ห์กาแฟสภาอะไรทั้งสิ้นพี่น้องครับ แรงกดดันก็เลยทำให้ รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเรานี่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย ก็เลยบอกผ่านมิตรเพื่อนฝูงไปนายพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีเพื่อนอยู่มาก บอกว่าถ้ามีที่ว่างในขออยากพิสูจน์ตัวเองว่าเรานี่ศรัทธาต่อระบอบประชาธิปไตย ก็ได้รับข่าวสารจากท่านนายกอภิสิทธิ์คุณสุเทพในตอนนั้น บอกว่าคุณสำราญอยู่บึงกลุ่มเตรียมไว้แถวนั้นแหละ แต่พอมาสุดท้ายนี่นะครับพี่น้องครับโน่นแหละฮะ ท่านสำราญนี่นายกพูด